โอเค วันนี้เรามาอยู่กับการ เรียกว่า แวนการ์ด ภาษาไทยเนาะก็คือชุดของ BT-05 01 กับ BT-05 02 เนาะก็คือ จริงๆมาเล่นแวนการ์ดเพราะว่ามันมี deck ที่อยากเล่นที่อยู่ในนี้ด้วยนะ ก็คือทาโมยุระกับ โลโลวาเนาะก็นี่ตีมมานี้เลย 05 กับ 01 ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างในเขาจะให้อะไรมาบ้างอันนี้ผมเอาตัดกรีดไอ้นี่ไปแล้วนะ โอเค มา โอเค ก็ ข้างหลังยังมีซีอยู่แสดงว่าเรายังได้ลุ้นข้างหลังอยู่ว่าเราจะได้เป็นอะไรนะ ก็เดี๋ยวแกะกันเลย ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค มาไล่ไปดูทีละใบว่าเราจะได้อะไรบ้างอะใบแรกเป็น Burning Horn Dragon นะ ก็ถ้ามันเป็นข้างหลังแบบนี้ก็คือมาจากภาคเก่านะที่แบบรู้ๆมาโอเคอันนี้ก็ภาคเก่าเหมือนกัน Dragonic Overlord DN 10 ปีด้วยนะอ่ะแล้วก็นี่คือเด็กที่อยากเล่นก็คือ ทามายุระนะอันนี้คือทามายุระเกรด3ที่ผมถือไว้แบบนี้ดีกว่ามันน่าจะ ดีกว่าโอเคเดี๋ยวซ้อนไว้ อ่ะใบต่อไปก็คือมังกรเจาะทะลวงบาโอนิกเนาะ โอเคแล้วก็ให้มาเป็น Purple Dragon ผมไม่ค่อยรู้แวนการ์ดเหมือนกันไม่ค่อยดู skill เท่าไหร่นะซูบุกิ อ่ะฮารันเดโช ยากกว่าบิ๊กอีกเอางี้ดีกว่า โอเคอันนี้เป็น Gambishing Dragon นะแล้วก็ ทามายุระโอเคก็คือให้มาพร้อมเล่นนะถ้าซื้อ4กล่องก็คือน่าจะเล่นทามายุระได้เลย ทามายุระอีกแล้วอันนี้ก็เป็นดิริมิเนาะเป็น เรียกว่าเป็น glitter ของทามายุระ โอเคก็ให้ดิริมิกับลารามิมาอย่างละใบ อันนี้ก็ทามายุระเกรด1อโมลิกนินจาปีศาจไทโฟเทค มังกรหลามเอลาฟิส จิ้งจอกเก้าหางทามายุระนะก็คือทามายุระเกรด0อ่ะอันนี้เป็นฮิวไฟเนาะก็คือฮิวใหม่ ก็คือเข้าการแล้วก็ตี2ครั้งใน turn นี้ unit ก็จะได้ shield 15,000ด้วย แล้วก็อันนี้เป็น สีม่วงเนาะก็คือคีออส อ่ะก็คีออสก็มีใบหนึ่งแล้วก็มาเป็นมิคามิอ่ะ Amazing Force แล้วก็คีออสเกรด2นะ Ominous Magician Evo Dragon นัมเปีย ครับซีเนาะแล้วก็ Flaming Pony Unicorn ของเรา คีออส บาร์นี่ อันนี้คีออสเกรด0แล้วก็ คิวใหม่ของสีม่วงนะก็คือเหมือนกับสีแดงเมื่อกี้อะแล้วก็ นอกจากสีม่วงแล้วในนี้ก็ยังมีอีกสีหนึ่งก็คือ สีเทานะก็คืออีกเด็คหนึ่งที่อยากเล่นก็คือเอวาเนาะ นี่ก็คือน้ำพุปัญญาเอวาแล้วก็ออฟสคูได แล้วก็เทคกัน แพนกวินของเรานั่นเองขี้โกงมาก เฮฟวี่อาร์มแพนเซอร์ รีเพกอันนี้ การปกติเนาะ แล้วก็ อีวา เซคันดอร์ อีแก้วเอวา นี่ก็เอวาเกต1เนาะ อันนี้ตัวบูสออเดอร์โซนแล้วก็เอวาเกต0แล้วก็ฮิวของสีเทา แล้วก็เป็นเอวาเกต2ซึ่งเอวาเกต1ที่เป็นออเดอร์เนี่ยมันลุ้นนะเพราะงั้นไม่รู้จะได้อะไรฟึบโอ้โห ฮิว โอ้โหฮิวฮิวฮิวสีเหลือง โอ้ยอันนี้อเมสโอ้โหโอ้โหแล้วใบสุดท้ายเป็นครีนะคูดิริคอน อุ้ยอันนี้ไม่เกลือนะเนี่ยได้ฮิวมาเนี่ยโอ้โห ฮิวแบบ ได้ใช้อ่ะเพราะว่าปกติผมเล่นสีเหลืองเป็น ไอ้นี่อยู่แล้วด้วยโอเคเลยไม่ได้ฮิวไปนี้มา โอเคก็ deck ของ BT BT0501 ก็มีการ์ดประมาณนี้เนาะ ก็โอเค ต่อไปเรามาดูกับ02กันบ้างว่าให้อะไรมาบ้างนะ โอเคยังไม่ได้แกะเหมือนกันมาลุ้นในคลิปเหมือนกัน แกะกันเลย ฟึบ ผม ไม่อยากรู้ใบล่างแฮะ ผมเดี๋ยว3ใบแล้วกันเผื่อมือลั่นพลาดอะไร เดี๋ยวแยกไปก่อน เผื่อมันเห็นเมื่อกี้โอเคใบแรกให้มันเป็นบัสเตอร์เบดนะ ก็คือบัสเตอร์เบดเกรด2แล้วก็ แฟนทอมโอเวอร์ลอด อันนี้ก็มาเจสลอดบัสเตอร์ แล้วก็ deck อันนี้ก็เป็นอีก deck นึงที่อยากเล่นก็เลยซื้อ02มาด้วยก็คือเทเกียนะ ร่างเจนมแล้วนั่นเอง มีเทเกียร่างมืดเทเกียร่างแสง ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไร อันนี้ก็การ์ดเก่า อาเชน ฟีด้า ผมไปเร็วๆเลยแล้วกันแล้วก็เทเกีย แล้วก็บัสเตอร์เบดเกรด2เดกิรุส แองเจิล คาบูรอส อันนี้ เคเนาะของเก่าแองเจิล นี่ก็ของเก่านะมารอนเนาะถ้าใครเล่นแวนการ์ดยุคเก่าๆน่าจะเคยจำได้ผมเคยเห็นคุณชื่อเหมือนกัน แล้วก็เทเกียอีกแล้ว จริงๆอันเนี้ยให้สีเหลืองมาเยอะมากเลยนะเนี่ยเทเกียร์ไป นี่ก็เทเกียร์อ่ะอันนี้คือชิล 15,000เนาะ นี่ของบัสเตอร์เบดอ่ะแล้วก็สีเหลืองก็จะหมดประมาณนั้น ก็คือมีธีมเทเกียร์แล้วก็สีเขียวที่อยากเล่นอีกธีมก็คือ โลโลวาพระเอกหน้าหล่อของเรากับ แม่สาวผมแดงนะ <laughs> ก็มีเอวาแล้วก็มีตัวสเติมโซเนาะแล้วก็ลาดีน่านี่น้องหัวแดง แล้วก็เมเปิลที่เป็นของเสริมของเทเกียนะ นี่ก็โลโลวา แต่โลโลวาไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะ อันนี้เกรด1ของโลโลวาเนาะ แล้วก็เกรด0ของโลโลวา แล้วก็ฮิว นี่ก็คือโมโมเกะโทเค็นเนาะ deck นี้มันจะเน้นกับโทเค็นเพราะงั้นเราจะเห็นโทเค็นเนี้ยให้แผ่นโทเค็นในเนี้ยมาตั้ง2ใบ แล้วก็โมโมเกะใบหนึ่งด้วยนะฮะ ก็คือโอเคก็ซื้อเยอะก็มีพืชโทเค็นเต็มสนามแน่นอนนะ มาลุ้นกับ ใบหลังกล่องกันดีกว่าฟึบโอ้โหฮิวของดาร์คสเตน แล้วก็ออเดอร์ของเทเกียนะได้2ใบเลย โอเคอุ้ยอันนี้คุ้มเลยเนี่ย ฮิวของดาร์คสเตน โอเคก็ <laughs> ได้อยู่มั้งโอเคครับก็ประมาณนี้กับ กล่อง BT-05 V1 V2 เนาะ ก็ใครเล่นก็ลองไปจับจองเผื่อจะได้ออเดอร์ AWA กัน <laughs> ราคาแรงมากนะตอนวันที่ถ่ายนะครับ